ครับสวัสดีครับ ผมอ้วนคนกระดินนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ข้างริมน้ำขอดนะครับ ที่ตำบลหลงขอดอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้พอดีผมขับมอเตอร์ไซค์มาเล่นๆนะครับ แล้วก็มาเจอ อ่า สถานที่ตรงนี้นะครับ ก็จะอยู่บริเวณของตำบลหลงขอดนะครับอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่เออผมหันแล้วมันก็งามดีเฮ้ยนะครับ ก็เลยอยากจะเก็บบรรยากาศ แม่น้ำขอดรวมไปถึงบริเวณทุ่งนานะครับ ซึ่งตอนนี้เข้าก็เริ่มเหลืองแล้วนะครับเออบริเวณนี้ก็เออสวยงามดีก็เลยอยากจะเก็บบรรยากาศนี้ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับเอ่อตรงบริเวณนี้นะครับมีเปิ้นฮ้องว่าเป็นกระท่อม แบบปลายนาอย่างเงี้ยนะครับ แต่หลังจะใหญ่หน่อยนะครับเออสวยงามเลยเหมือนกันนะครับเออไอ้ตรงนี้นะครับเออเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆลองเข้าไปดูในตัวบ้านหรือว่าจะว่าบ้านก็ถือว่าบ้านก็ว่าได้แล้วนะครับ เพราะถือว่าเป็นใหญ่พอสมควรนะครับ กับบรรยากาศอ่าท้องไร่ท้องนา ที่บ้าน น่าจะเป็นบริเวณบ้านป่าห้าตำบลหลงขอดอำเภอป้าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็ถือว่า อากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับ จะเห็นว่ามีหมอกมี บ้านหัวห้องเหมยนะครับเออเป็นหมอกเป็นเหมยอยู่นะครับ เพราะผมมาก็ยังช่วงนี้น่าจะประมาณสัก ตะกี้ลืมดูนาฬิกาไปนะครับ จะประมาณเจ็ดโมงป่ายนะครับ เกือบจะแปดโมงแล้วเนี่ยนะครับ เออ บรรยากาศจะประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางที่เข้าบ้านอ่า บ้านผู้กระปูเลยนะฮักมากๆเลยนะครับ เออ เออสวยงามดีนะครับอ่าตรงที่พี่ๆเพื่อนๆเห็นนี้ก็ ตรงนี้นะครับ ที่ดอกสีเหลืองๆเนี่ย บ้านผมฮ้องบะแปะเออบะแปะบะแปะ บะแปะนี่ก็จะเป็นเอ๊ะถ้าเป็นภาษากลางมันแน่ใจ <laughs> เออมันจะเป็นทัวร์ชนิดหนึ่งนะครับเออ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินเข้าบ้านมานะครับ มาตรงนี้ก็จะมีศาลาน้อยๆอยู่เห็นนะครับเออ สวยงามเลยนะครับสำหรับศาลาเป็นทรงแปดเหลี่ยมนะครับ ก่อนจะขึ้นบ้านนะครับ เดี๋ยวผมพาพี่ๆเพื่อนๆลองเข้าไปดูใกล้ๆอ่าตรงบริเวณบ้านแล้วก็ศาลาอีกครั้งหนึ่งนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยที่อำเภอปาว จังหวัดเชียงใหม่เขาเนี่ยเริ่มอากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับ วันที่ผมถ่าย ทำรายการนี้ก็คือวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนสองห้าหกห้านะครับ บรรยากาศเออ เข้าสู่หน้าหนาวเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับอำเภอปาวอันนี้ก็จะเป็นบริเวณ บนห้องว่าทางขึ้นบ้านนะครับเนาะบ้านผมก็จะห้องหัวขไดนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับเออบ้านเพิ่งเออมันทำบ้านได้น่าฮักเหมือนกันเลยนะครับนี่ นี่โอเคเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นทางขึ้นบ้านเพื่อนนะครับ เพราะวันนี้เจ้าของบ้านเพื่อนไปอยู่กันเลยอ่าอาจจะไม่ได้ขึ้นบ้านเพื่อนนะครับไม่ได้ขออนุญาตเพื่อนไว้อ่าโอ้มีหนองปลาด้วยนะครับ พี่ๆเพื่อนๆครับโอ้ มีบ่อปลาด้วยนะครับนี่ เปิ้นเลี้ยงเอ่อตรงนี้ เป็นปลานิลแดงนะครับปลานิลแดงนะครับ นี่ ตรงนี้เดี๋ยวผมพาพี่ๆเพื่อนๆลองเข้าไปดูกันนะครับ โอ้เยอะแยะอยู่นะครับ โอ้ ตรงบริเวณนี้ก็ เลี้ยงป่านะครับเออแล้วถัดไปเดี๋ยวผมลอง เลื่อนกล้องขึ้นไปนะครับปืด ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของทุ่งนานะครับ เออและที่เห็นปูนไกลๆปูนก่อนที่เห็นเป็นดอยนั่นก็คือดอยหลวงนะครับอ่าแล้วก็จะเห็น เออมัน เป็นหมอกเป็นเหมยนะครับผมว่าจะเห็นก่อนนะครับเป็นวัดพระธาตุดอยเวียงชัยมงคลนะครับซึ่งเป็นวัดพระธาตุเก่าแก่เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ดปีนะครับสมัยท่านพญามังรายท่านได้มาสร้างเมืองไว้ที่นี่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศอ่าเปิดท้องว่าบ้านสวนนะครับเนาะที่เป็นสวนไร่นาสวนผสมนะครับที่ตำบลหลวงขอนอำเภอปาวจังหวัดเชียงใหม่ผมนะครับอ้วนคนกระดินขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับที่ช่วยติดตามขอบคุณมากครับสวัสดีครับ